ลกนิดนึงนะครับแต่ว่าเนี่ยครับ ไม่ลกมันก็ไม่มีปลานะครับเราต้องตีใหม่ลกๆหน่อย ไป ส่งเม่นแคะลงไปนะครับ ถือว่าไม่ลกไม่มากครับแบบเนี้ยกำลังตีเลย ลากกระช้านะครับ บางทีแบบดันน้ำตามมาถ้าไม่กัดนะครับ ผมแนะนำให้หยุดเหยื่อบนใบบัวได้นะครับแล้วก็ลากลงครับบางทีมันกัดเลย ก็ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวลองดูกัน ว่ามีไล่ป่ะ กัดเลย เรียบร้อยปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องส่งนะครับส่งไม่ทัน พอ ไม่ทันจริงๆอ่ะ กัดแล้วก็ เหมือนสายมันตึงเลยนะครับดีนะที่มันยังไม่คลาย มันอาจจะกัดแล้วมันติดเลยนะครับผมก็เลยแบบวัดเลยเนี่ย เป็นแคะนะครับ ก็นะครับลุยสายลุยๆนะครับก็ใช้เป็นเม่นนะครับผมใช้เป็นเม่นแคะนะครับ ค่อยๆลากครับช้าๆมาเลยก็ บางทีใบสปรินมันคนอยู่ใต้น้ำอ่ะมันสะท้อนอ่ะปลามันก็ มันไม่ระแวงอ่ะปลามันกัดแบบไม่ระแวงเลยครับ ใช้งานได้ดีนะครับเม่นยางแคะ สะกิดมันติดครับผม ไม่ผิดหวังครับก็นะครับหมายยิ่งโลกก็อาจจะมีตัวเยอะนะครับ เราก็ตียัดๆไปเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับคือและอย่างที่สำคัญคือนะครับ สายช็อคนะครับคือ เป็นอะไรที่แบบสำคัญมากกับการตกปลานะเพราะว่า มันมีผลกับการที่เหยื่อมันจะไปติดกิ่งไม้แล้วมันจะสปริงตัวออกนะครับถ้า สายช็อคใหญ่ๆดีๆหน่อยก็อาจจะสปริงง่ายหน่อยนะครับ ตีแบบลื่นๆนะครับลากมาแบบ ไม่ต้องแบบ ขัดๆนะครับถ้าไม่ใส่ช็อคเมื่อไหร่นะครับ ผมตีไม่ได้เลยเพราะว่ามันหนืดๆกับสาย PE มันถูกกับหญ้าครับมีผลมากเลยก็ลองดูนะครับ โอเคครับผม กับเหยื่อที่ เพชรฆาตเด็ดครับเม่นยางแคะ คันใช้งานก็เป็นคันของไซโกะนะครับลองหาซื้อดูนะครับราคาประหยัดนะครับ690 บาทครับผม เหยื่อเนี้ยหาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาได้เลยนะครับมีวางขายทั่วประเทศ ของมันต้องมีครับผมสุดยอด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับน้ำไม่ค่อยดีครับ เห็นไหมเนี่ย มันก็เกือบเห็นนะครับแต่หญ้ามันโยกเยกไปมาลายตามกัน โอ้ย กัดแล้ว กัดแล้ว ไม่ได้ส่งไม่ได้ เล่นอะไรนะครับ ปล่อยให้วิ่งนิดนึงแล้วก็วัดเลยนะครับ เหยื่อดีวัดเป็นติด ยังมีฮะยังมีตัวให้นะครับหมายเนี้ยคือ <laughs> ได้สนุกทุกทีครับดูดิก็ จะเป็นเม่นแคระนะครับลากช้านะครับ อีกอย่างคือว่าถ้าเม่นแคระตอนเนี้ย สามารถตีดีเพราะว่าลมมันแรงนะครับผมก็จะหยิบมาใช้บ่อยนะครับ ลมมันพัดแรงครับ ถ้าเหยื่อหนักๆอาจจะตีตรงครับเนี่ยครับเม่นแคระเหยื่อหนักนะครับหนัก7 กรัมครับ ตีตรงมากครับผม ส่งเหยื่อได้ตรงเลยแหละ ลากกระช้านะครับรู้เรื่องเลยก็ ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับก็เหยื่อตัวน้อยๆครับผม action ก็ใช้เป็นใบ spin นะครับลากช้าๆแต่ส่วนมากผมจะปล่อยให้เหยื่อแบบค่อนข้างจะจมๆนะครับแล้วก็ลาก นะครับอย่างที่เห็นเลยกัดดีครับผม สะกิดมันติดครับผมเป็นยางแคะของน้าบอล ของมันต้องมีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สุดยอด